วันนี้นะครับ ผมสงสารคุณครูท่านหนึ่งนะครับ เออมีคนแชร์กันมาแล้วเด้งกันมานะมีคุณครูท่านหนึ่งนะครับ ที่ตั้งใจสอนภาษาอังกฤษ แล้วก็มีคนก็ไปคอมเมนต์ นะครับด่าทอครูต่างๆนานานะครับ คือ ผมดูแล้วคุณครูท่านนี้คะแนนความตั้งใจ นะครับ ผมให้พันหนึ่งเลยนะครับ เรื่องเรียนออนไลน์นะครับ ผมว่าเนื่องจากเหตุการณ์นี้มันไม่ใช่เหตุการณ์ปกติ นะครับ เป็นเรื่อง สุดวิสัยนะครับ นะครับเป็นเรื่องที่สุดวิสัย แล้วก็ บ้านเราอ่ะจริงๆแล้วก็อาจจะขาดความพร้อมนะครับ เพราะว่า ต้องถือว่า ประชากรไทยส่วนใหญ่ยังมีฐานะยากจน นะครับ ดังนั้นการเรียนออนไลน์เนี่ย ผมว่ามันอาจจะยังไม่ค่อยเหมาะสักเท่าไหร่นะ กับบ้านเรานะ เพราะว่า คนที่มี มันก็มีคนไม่มีก็คือไม่มีนะ แต่ผมไม่อยากให้มันเป็นประเด็นดราม่าบ้านเราเนี่ย อะไรนิดอะไรหน่อยก็เอาไปขยายนะ ผมว่าก็มี ก็มีแหละถ้า นักเรียนที่ขาดแคลนนะครับไม่มีอุปกรณ์ ไม่มีเน็ต นะครับไม่สามารถไปเรียนได้ นะครับ อย่าง บางพื้นที่ห่างไกลเนาะ บนเขาบนดอยเนี่ย ก็อาจจะไม่ค่อยสะดวกเน็ตเน็ตอาจจะไม่ค่อยดีนะครับ แต่ผมก็เชื่อว่าบนเขาบนดอยนะครับ ในพื้นที่ห่างไกลนะโควิดมันไม่น่าจะไปถึงนะผมก็คิดเองนะ เพราะว่าเกษตรกรพ่อแม่เป็นชาวเขาชาวดอยก็ ใช้ชีวิตอยู่ในในในเขาในดอยทำไร่ ทำเกษตรกรรม นะครับ ก็ผมว่า ถ้าเรียนอยู่ในป่าในเขาก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร นะครับ ตอนนี้ นักเรียนในเมืองโอเคแน่นอนครับในเมืองใหญ่ นะก็เป็นห่วงเรื่อง เด็กอาจจะติดโควิด หรือว่า เด็ก ที่พ่อแม่ เป็นโควิดเป็นนักธุรกิจเป็น มีกิจกรรมนอกบ้านเยอะ นะครับอาจจะแพร่เชื้อใส่ลูก ลูกแพร่เชื้อใส่เพื่อนที่โรงเรียนอะไรเงี้ย ก็เป็นไปได้นะครับนะครับ นะ อันนี้จะให้แจกแท็บเล็ตผมก็ไม่เห็นด้วยเพราะถ้าแจกมันต้องแจกทุกคน ถ้าแจกแท็บเล็ตนะครับ ก็ต้องแจกนักเรียนทุกคน นะครับจะมาเลือกว่าคนนี้มีแล้วคนนั้นไม่มีก็คงเป็นเรื่องเป็นไปไม่ได้ ใช่ไหมครับ เดี๋ยวก็เป็นประเด็นอีกเตะหมูเข้าปากหมาอีกนะครับ ครับ การจัดซื้อจัดจ้างประเทศเราก็รู้อยู่แล้วว่า ของไม่ค่อยได้สเปคนะครับ วันนี้นะครับ ผมสงสารคุณครูท่านหนึ่งนะครับ เออมีคนแชร์กันมาแล้วเด้งกันมานะมีคุณครูท่านหนึ่งนะครับ ที่ตั้งใจสอนภาษาอังกฤษ นะครับ แล้วก็มีคนก็ไปคอมเมนต์ นะครับด่าทอครูต่างๆนานานะครับ คือ ผมดูแล้วคุณครูท่านนี้คะแนนความตั้งใจ นะครับ ผมให้พันหนึ่งเลยนะครับ มีความกล้าหาญ กล้าพูดกล้าแสดงออก นะครับ นะ แต่ว่า ประเทศไทยไม่ใช่เป็นประเทศต้นแบบวิชาภาษาอังกฤษวันนี้มีใครได้ดูไหมครับ มีคุณครูท่านหนึ่งนะที่สอนภาษาอังกฤษ นะครับ ผมเห็นครูท่านนี้สอนนะครับผมก็ฟังดูว่าโอเคแกก็สอนผิดนะ แกก็สอนผิด สำเนียงแกก็ ก็ อาจจะไม่ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะ แต่ว่าแกตั้งใจมากเลยนะครับ นะครับ นะ นะครับ แกตั้งใจสอนมากเลยนะ ซึ่ง ผมเห็นคนที่ไปด่าว่าครูนะ ไปดูถูกเหยียดหยามครูเนี่ย นะครับ ผมก็รู้สึกเสียใจนะครับนะ จริงครูตั้งใจดีมาก แล้วก็เข้าใจว่าภาษาอังกฤษไม่ใช่ภาษาบ้านเรา นะครับ ลิ้นเรานะมันก็ไม่ได้เป็นลิ้นฝรั่ง นะครับแกก็พยายามออกเสียงเต็มที่แล้วครับ แต่ก็ได้ขนาดนั้นผมถือว่า แกก็ยังมีความกล้าที่จะสอน นะครับ นะ มีความกล้าความตั้งใจดีแล้วก็ครูบ้านเราก็ขาดแคลน ฉะนั้นวันนี้นะครับ ก็เลยมีความคิดเออเนี่ย ถ้าต่างคนต่างสอน นั่นก็มั่วไปเลยนั้นวันนี้ ก็เอาครูดีๆมาเลยครับ ใช่ไหม ถือโอกาสช่วงที่นักเรียนอยู่บ้านเนี่ยครับ สอนออนไลน์เลยวิชาอะไรก็ได้นะครับ วันนี้ผมว่าคุณครูคนนั้นก็ไม่ได้น่าเกลียดเลยนะครับนะแกก็ สอนแต่แกโอเคอาจจะมีสอนผิดครับก็ยอมรับผิดนะพื้นฐานเนี่ยอาจจะจะไม่ดีนะครับแต่แกก็ตั้งใจมากเลยนะ ไม่อยากเห็นการทำลาย นะครับ มันจะทำให้คนไม่กล้า ควรที่จะ สนับสนุน เพราะต้องยอมรับประเทศเราอ่อนภาษา อันดับแรกผมอยากให้มีคนกล้าก่อน ภาษาอังกฤษยากนะ ยากมาก ยากตรงคนที่ไม่กล้าพูด นะครับ อ่า ดังนั้นมีคนกล้าขึ้นมาที่กล้าพูดกล้าสอนนะผิดถูกช่างแม่งนะ อย่างน้อยก็ ยังดีกว่าไม่ทำอะไรเลยนะครับ ต้องยอมแล้วว่าอัตราคนรู้ภาษาอังกฤษในบ้านเราต่ำมาก เรื่องไม่ใช่เรื่องง่าย ที่ทำให้คนไทยเก่งเชี่ยวชาญภาษาผมว่าด็อกเตอร์หลายๆคนในประเทศไทยภาษาอังกฤษก็ไม่เท่าไหร่หรอก นะครับ นี่เรื่องจริงครับ บางคนอยู่กับตำราเนี่ยบางที พูดไม่ได้ บางคนพูดได้พอเจอตำราก็ไปไม่เป็นเหมือนกัน เจอศัพท์ภาษาอังกฤษ นักเรียนนอกก็ดีกว่านะครับ ผมกล้าท้านักเรียนนอกหลายๆคนเนี่ย บางทีดูหนังไม่รู้เรื่องอะ ถ้าไม่มีแคปชั่นข้างล่างอะ เพราะไม่รู้มันพูดว่าอะไร นะครับ เออ เอาจริง เด็กคนที่อยู่อเมริกามาเนี่ยนะถ้าไม่ได้เกิดที่นั่นนะ ไอ้พวกที่ไปเรียน ภาษาอังกฤษตอนโตเนี่ยนะ ดูหนังไม่รู้เรื่องอะถ้าไม่มีแคปชั่นให้ครับ <laughs> บางทีดูไม่รู้เรื่องนะเอาผมเนี่ยยอมรับบางทีผมก็ดูไม่รู้เรื่องมันพูดว่าอะไรวะฟังไม่ทัน นะครับ ดังนั้นวันนี้นะครับ ก็ต้อง ส่งเสริมคนกล้าก่อนละ นะครับ วันนี้มีคนบอกว่าเรียนออนไลน์ยังก็จะให้ทำยังไงล่ะครับ จะให้ทำยังไงอ่ะกูอยากจะรู้นะไอ้คนที่ค้านเรื่องเรียนออนไลน์อ่ะ หรือไม่ก็ปิดเรียนแม่งไม่ต้องทำอะไร ไม่ต้องทำเหี้ยอะไรเลยนอนอยู่บ้านเฉยๆกันนะเด็ก ใช่ไหมครับวันนี้มันก็ถึงเวลาเปิดเรียนแล้ว เออ นั้นถ้าเกิดจะเรียนออนไลน์เนี่ย ก็เรียนกับทีวีจะมีสมาธิไม่มีสมาธิอันนี้มันเรื่องช่วยไม่ได้ นะ มันจะให้ทำยังไงล่ะครับ อย่างน้อยมันต้องแก้ปัญหา ปัญหามีไว้แก้ นะครับ นะ ไอ้พวกประเภท ลูกอีช่างค้านนี่ค้านทุกเรื่อง นะครับแล้วให้ทำยังไงผมก็ถามนะวันนี้ อ้าวถ้าไม่ให้เรียนออนไลน์จะทำยังไงส่งคนไปโรงเรียนต่อแล้วครับ เปิดเรียนเลยใช่ไหมครับ นี่นะครับในเมื่อบ้านเมืองมันเกิดวิกฤต นะครับก็เรียนออนไลน์ก็เรียนออนไลน์ ได้ผลไม่ได้ผลก็ยังดีกว่าไม่ทำส้นตีนอะไร ไอ้พวกที่บอกเรียนออนไลน์ไม่ได้ผลไม่มีสมาธิแล้วมึงจะให้ทำส้นตีนอะไรกูถามแค่นี้แล้วกันเอา เออ เอาอย่างมีอ๋องบอกว่าก็เปิดเรียนปกติคุณกล้าส่งลูกคุณไปเรียนไหมล่ะ จังหวัดที่ไม่พบผู้ติดเชื้อ คุณกล้าป่ะจังหวัดไหนไม่มีผู้ติดเชื้อ ไอ้ที่เขาไม่มีผู้ติดเชื้อเพราะอะไรเขาไม่กล้าออกจากบ้านกัน ใช่ไหม แล้วใครเป็นคนตัดสินใจว่าจังหวัดไหนควรจะเปิดเรียนจังหวัดไหนไม่เปิดเรียน นะ ฉะนั้นวันนี้ความเท่าเทียมมันคือก็เรียนออนไลน์ เด็กไหนแม่งไม่ขยันเรียนก็ช่วยไม่ได้ไม่มีสมาธิก็เรื่องของมันนี่ครับแต่ดีกว่าไม่ทำอะไรเลยไง เออ แต่จะมาอันนู้นก็ไม่ได้อันนี้ก็ไม่ได้ก็ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ก็รู้รู้อยู่ว่าแม่งโควิดระบาด ไม่รู้จะมาระลอกสองระลอกสามหรือเปล่า ใช่ไหมครับ เออวันนี้ก็ต้องให้เขาเรียนอ่ะเด็กมันก็ต้องเรียนอ่ะ ไม่เรียนให้มันเล่นเกมอ่ะ แต่ผมไม่เห็นด้วยกับการแจกแท็บเล็ต เพราะต้องใช้เงินมหาศาล นะครับ ไปถือโอกาสนี้ในการฝึกเด็กๆให้มีความรับผิดชอบ ดูทีวีเนี่ยมันเล่นเกมไม่ได้ ถ้าเป็นแท็บเล็ตเดี๋ยวมันก็เข้า เว็บเข้า Twitter อะไรกันอีกใช่ไหมครับ ก็ให้เรียนทีวีนะ และถือโอกาสเนี้ย นะครับ ผู้ปกครองก็ต้องสละเวลาอะไรในการที่จะดูลูกหลาน ให้โอกาสให้ลูกหลานนั่งเรียนตั้งใจเรียน ถือโอกาสสั่งสอนอบรมลูก ให้มีความรับผิดชอบ ต้องตั้งใจเรียน มันคืออนาคตของเขา ใช่ไหมครับ เออ แล้วก็เป็นโอกาสทองมากเลยที่จะเอาครูดังๆเนี่ย ที่ว่าเจ๋งๆนักเรียนชอบๆเนี่ยมาสอน นะครับแล้วแม่งก็เรียนพร้อมทั้งประเทศเลย เออ นะครับแล้วก็ให้โอกาสครูที่ อยู่ในต่างจังหวัดเนี่ย ได้มีโอกาสได้ดู ว่าเออเนี่ยโรงเรียนดังๆเนี่ยเขาสอนกันแบบไหน อย่างน้อยก็มีประโยชน์อ่ะ จะได้เป็นการพัฒนาด้วย ใช่ไหม ทำไมโรงเรียนคนมันแย่งกันเข้าแล้วเกินมันเป็นอะไรวะครูมันมีเทคนิคการสอนแบบไหนวะ ใช่ไหมครับเออ วันนี้ประเทศไทยนะ มันไม่รู้หรอกว่าจังหวัดนั้น จังหวัดนี้ แม่งมั่ว นะครับ บางเรื่องนี่นะเด็กต้องได้รับความเท่าเทียม บางจังหวัดโอเคเปิดเรียนได้บางจังหวัดเปิดเรียนไม่ได้ ก็เกิดความไม่เท่าเทียม ผมนึกว่าถ้าจะทำเนี่ย ก็ลองเรียนดูเนี่ยก็ทดลองได้นี่ ดีกว่าให้เด็กอยู่บ้านเฉยๆอ่ะ ให้นอนเกาไข่อยู่แล้วไงล่ะครับ ผมว่านี่เป็นโอกาสที่ได้ทดลอง ดีกว่าปล่อยเด็กนอนอยู่บ้านเฉยๆแต่เพียงแต่ทางรัฐบาลเตรียมความพร้อมหน่อยนั่นเอง เออ ใช่ไหมเอาวันนี้นะ ออกข่าวแล้ววันนี้เนื่องจากโรงเรียนมันเปิดไม่ได้สถานการณ์โควิดเนี่ยไม่รู้จะอยู่เท่าไหร่ การจะให้เด็กไปโรงเรียน มันก็เป็นความเสี่ยง นะครับเราเด็กไปติดกันแล้วมันคุมไม่อยู่มันก็วุ่นวายหมด นั้นเรารัฐบาลขอความร่วมมือแล้วว่า ช่วงนี้ให้เด็กใช้เวลาว่างเป็นประโยชน์ มาเรียนออนไลน์ คุณครูก็ถือโอกาสได้ดูครูที่มีชื่อเสียงในการสอน มันก็ไม่เห็นจะเสียหายอะไรนี่หว่า เออ นั้นบางทีมันก็ถึงเวลาโลกมันเปลี่ยนแล้วเนี่ยมันมี new normal เนี่ย เออ ใช่ไหมครับ มันไม่ได้เสียหายไม่ได้สอนเด็กเสพยานี่หว่า ก็ทดลองดูเดี๋ยวแล้วก็ทำเซอร์เวย์เลยนะผลตอบรับเป็นยังไง ใช่ไหม ผมเบื่อไอ้พวกประเทศไทยไม่เจริญไอ้พวกเนี้ยจะทำเหี้ยอะไรก็ค้านไว้ก่อน ถ้ามีอะไรที่แม่งกับคือ ไม่ไหวไม่ได้ไม่ดี นะครับ เออ วันนี้เขาลองแล้วเด็กหลับหมดก็เรื่องของเด็กดิ จะหลับก็ช่างมันดิ จะให้ทำยังไงอ่ะ จะให้ทำยังไงเอา ไอ้หลับก็มีไม่หลับก็มี แต่ประเทศถึงเวลาต้องเปลี่ยนแปลง อ่าใช่ไหมแล้วจะทำยังไงอ่ะ ทำอะไรก็ไม่ดีอันนั้นก็ไม่ไหวอันนี้ก็ไม่ดีมองเห็นได้ปัญหา ครอบครัวยากจนก็ยากจนก็ดีก็จนไม่ได้ แต่ทีวีนี่มันคือพื้นฐานอยู่แล้วทุกบ้าน นะ มันคือสิ่งที่หาง่ายสุดแล้ว ถ้าจะเรียนทางทีวียังไม่ไหวอีกไม่มีทีวีก็ช่วยไม่ได้แล้วไอ้ชิบหาย อ่าใช้มือถือก็ไม่ไหว แท็บเล็ตก็ไม่มี เอาทีวีก็ยังดีเอา อย่างน้อยผมว่ามันก็เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เออ คนไม่มีทีวีก็ช่างแม่งไม่ต้องเรียนไง เออ ก็ไม่ต้องเรียนไง แล้วจะให้ทำยังไงอ่ะ เออ แล้วจะให้ทำไงอ่ะคนไม่มีได้ทำไงอ่ะจะให้ทำไงอ่ะ มันแจกทีวีไงฮะ เออ หรือไม่ก็ต้องปิดเรียนแม่งแบบนี้ไปเรื่อยๆนั่นเอง ครูก็ไม่ต้องทำงาน ก็รู้ยังมีโควิดจะให้ทำไง ก็พยายามเลือกทางเลือกที่โอเคนะคนส่วนใหญ่ นะ ผมเริ่มรำคาญพวกนี้นะเฮียอะไรก็ไม่ได้อันนี้ก็ไม่ได้อันนี้ก็ไม่ได้ก็ไม่ต้องทำอะไรแค่นั้นเอง เออ วันนี้เนี่ยผมว่าเผลอๆนะ การที่ครูสอนออนไลน์เนี่ย มันจะเป็นการบังคับให้ผู้ปกครองกับลูกเนี่ย พ่อแม่บางทีนะมีเวลาให้กับลูก นะบางคนนะ ก็มีโอกาสได้ดู ได้เรียนไปกับลูกด้วย เออ ใช่ไหมครับ คือบางทีมันต้องลองใหม่ๆบ้างประเทศเราแม่งซ้ำซากมากี่ปีระบบการศึกษาไทยแม่งห่วยแตกมาไม่รู้กี่ชาติแล้ว นะ เรียนไม่ทันเขานะ ประเทศเขาเรียนกัน ผมจะบอกอะไรให้นะ ผมเคยเห็นเด็กนักเรียนที่ อเมริกามันเรียนมันไม่เห็นจะเรียนหัวโตแบบบ้านเราเลยครับ มันหนักไปทางเล่นอีกต่างหากนะครับ คุณไปดูโรงเรียนที่อเมริกามันหนักไปทางเล่น ผมดูข้อสอบของนักเรียนอเมริกาไม่ง่าย ไม่ได้ซับซ้อนเลยครับ แต่ข้อสอบบ้านเราไอ้เหี้ยแบบบางทีมัน มันซับซ้อนเกินไปนะ ผมดูนะผมดูเนี่ยจริงผมเห็นแบบฝึกหัด เพียงแต่มันเป็นภาษาอังกฤษเลยนะแบบฝึกหัดของ ของฝรั่งเนี่ย แม่งโคตรเบสิกเลยนะ เขาพยายามสอนให้เข้าใจหลักในการคิด ง่าย แต่การบ้านของบ้านเราบางทีชอบทำให้ยาก เออ จริงๆวิชาของเด็กเนี่ย เฮ้ย อะไรนันทพลถ้าคุณจะมาเพื่อจะแย้งผมนะ นะครับก็แย้งให้มันถูกถูกเรื่องนะครับนะ นะผมพูดถึงเด็ก การเรียนการสอนของเด็กอเมริกันไม่มีกระเป๋าใบใหญ่เหมือนประเทศไทย แต่เด็กนักเรียนไทยกระเป๋าใบเริ่มเทิม เออ ก็บอกแล้วไงถ้ามันมันนั่นก็ไม่ต้องเรียนไงก็ไม่ได้ว่าอะไรก็ไม่ต้องเรียนไง เออ วันนี้ก็เพิ่มทางเลือกให้ไงว่า เรียนแล้วไม่ต้องสอบก็ได้เอา แต่เป็นโอกาสให้เด็กได้มีโอกาสได้เรียนรู้ได้เรียนกับครูดีๆ เอาคนไหนอยากเรียนก็เรียนคนไหนไม่อยากเรียนก็ไม่เรียนแต่ดีอยู่เฉยๆ ก็แค่นั้นเอง นะ แต่ผมเห็นว่าการเรียนการสอน นะของต่างประเทศเนี่ยนะครับสำหรับในวัยเด็กเนี่ยเขาไม่ได้เน้นซีเรียส มันจะเรียนกึ่งเล่น เออ แล้วมันแก้ปัญหาได้ไงเหรอ แก้ปัญหาไม่ได้หรอกมั้ง แต่ก็ดีกว่าไม่ทำอะไรอ่ะ เออ โควิดมันยังระบาดไม่มีวัคซีน ช่วงนี้เปิดเทอมเด็กอยากเรียนก็อยากเปิดเรียนก็เป็นเสนอทางเลือกขึ้นมา ใช่ไหมเพราะทุกวันนี้มันก็เรียนออนไลน์อยู่แล้ว คนก็โวยวาย มีดราม่ายายกับหลานไปซื้อมือถือไม่มีเงินอะไรกัน ก็โอเคเอาเรียนทางทีวีก็ได้ พอบอกเรียนทางทีวีบ้านไม่มีทีวีอ่ะ บ้านยากจนเนี่ยเอามาทีวีเครื่องเดียวไอ้ควยก็ไม่ต้องทำเหี้ยอะไรหรอกนะครับ ใช่ไหม ก็ไม่ต้องทำส้นตีนอะไรหรอกนะครับ เออ ผมว่าการออกอากาศนี่ทีวีช่องมันมีเป็นร้อยช่องนะ นะออกซ้ำก็ได้ เผลอๆมันจะเป็นการฝึกให้พ่อแม่มีเวลาให้กับลูกด้วย เออ เผลอๆพ่อแม่บางคนแม่งได้เรียนหนังสือพร้อมลูกนี่นะ มันก็เป็นการเพิ่มทางเลือกเฉยๆเออ เผื่อประเทศจะเกิดไอเดียอะไรใหม่ๆมั่ง ดีกว่านอนรอปัญหาไม่คิดจะแก้ปัญหา ทำเหี้ยอะไรก็โวยวายอะไรก็ดราม่าไปหมดประเทศนี้ น่ารำคาญ